สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้คนรักเกษตรพาเพื่อนๆ คนรักต้นไม้ คนชอบการปลูกต้นไม้มาพบกับ ต้นมากาเร็ตญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นมากาเร็ตญี่ปุ่น ส่วนอีกตัวหนึ่ง ที่เป็น มากาเร็ตสายพันธุ์เลื้อยนะครับ อันโน้นดอกจะไม่ดกเท่ามากาเร็ตตัวนี้นะครับ ก็มากาเร็ตมีอยู่2สายพันธุ์นะครับ ก็ มากาเร็ตแล้วก็มากาเร็ตญี่ปุ่นนะครับ มากาเร็ตเลื้อยอีกตัวนะครับที่ผมไม่ได้เก็บภาพมานะครับ แต่ อันนั้นมันเป็นแบบเลื้อย แต่อันนี้เป็นแบบต้นมีทรงพุ่ม ซึ่งมากาเร็ตญี่ปุ่นเนี่ย อายุจะไม่ยืนเท่ากับมากาเร็ตเลื้อยนะครับ แต่ดอกเนี่ยมากาเร็ตญี่ปุ่นดอกจะดกดอกจะเป็นช่อเต็มต้นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนมากาเร็ตเลื้อยเนี่ยมันจะเป็นดอกเดี่ยว ซึ่ง ความเป็นดอกเดี่ยวเนี่ยมันก็จะไม่ดกเท่ากับดอกเป็นช่อแบบนี้นะครับ ก็เสียดายมากนะครับที่ผมไม่ได้เก็บ ภาพดอกมากาเร็ตเลื้อยมาประกอบให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ที่เพื่อนๆดูอยู่นี้เป็นมากาเร็ตญี่ปุ่นนะครับ สายพันธุ์ญี่ปุ่นก็ เป็นไม้ดอกที่มีความหมายถึง ความรักที่มั่นคง รักแท้นะครับ ก็ ดอกไม้ต้นนี้ โดยส่วนมากแล้วก็จะนิยมปลูก เพื่อจัดสวน เป็นทุ่ง หรือว่าปลูกลงแปลง หรือปลูกเป็นไม้กระถางก็สวยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เนื่องด้วย ความหมาย ที่มีว่าหมายถึงความรักแท้หรือว่าความรักที่มั่นคงนะครับ ดังนั้นต้นไม้ต้นนี้จึงได้ปลูกเพื่อ ตัดดอกเพื่อที่จะนำไปทำช่อดอกไม้ ซึ่งจะพบว่าช่อดอกไม้ที่เขาส่งมอบให้กันนะครับ ก็จะมี ดอกมากาเร็ตตัวนี้แหละครับ ถูกจัดไปในช่อด้วยนะครับ มากาเร็ตญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นไม้ดอกที่อายุไม่ยืนมากนะครับ ก็สามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยการ เพาะเมล็ดนะครับ โดยส่วนมากแล้ว ซึ่งก็ไม่เหมือนกับมากาเร็ตเลื้อย มากาเร็ตเลื้อยสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ทุกส่วนของลำต้นเลย ส่วนมากาเร็ตญี่ปุ่นตัวนี้นะครับ ปักชำก็ได้นะครับ แต่ต้นก็จะไม่แข็งแรงเหมือนเพาะเมล็ดนะครับ ดังนั้นวิธีที่นิยมกันก็คือการเพาะเมล็ด นะครับ ก็เก็บเมล็ดแห้งๆ เพื่อที่จะนำไปปลูกใน ฤดูกาลต่อไปหรือว่า ครั้งต่อไป ดอกมากาเร็ตนะครับก็มีอยู่หลากหลายสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีม่วงชมพูหรือว่าขาว ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ความเป็นดอกดก ความเป็นดอกเยอะนะครับทำให้ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็นิยมปลูก จัดสวนหรือว่าปลูกเป็นทุ่งนะครับ เป็นทุ่งมากาเร็ตไปเลย ก็ให้ความสวยงามนะครับ ซึ่งการปลูกการดูแลนะครับ มากาเร็ตนะครับเป็นไม้ที่ชอบฤดูหนาว แต่ถึงอย่างไรนะครับ เมื่อเราปลูก หรือดูแลเป็นอย่างดีต้นไม้ต้นนี้ก็จะให้ดอกทั้งปีนะครับ ส่วนการให้ได้รับแสงแดดนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ก็ เจอแดดทั้งวันเป็น ดีมากนะครับ แต่ถ้าอยู่ที่ แดดรำไรก็เขาก็จะอยู่รอดเหมือนกันนะครับ แต่ดอกจะไม่ดกและลำต้นก็จะไม่แข็งแรงเหมือนต้นที่อยู่โดนแดดเต็มวัน ส่วนการให้น้ำนะครับ มากาเร็ตก็เป็นไม้ที่ชอบความชื้นพอสมควรนะครับ ดังนั้นการให้น้ำเนี่ยถ้าเป็นหน้าร้อนหรือว่าร้อนมากๆเนี่ยก็ควรให้น้ำเช้าเย็น แต่ถ้าอากาศไม่ร้อนมากก็ให้แต่ช่วงเช้าก็เพียงพอแล้วนะครับ เป็นไม้ที่ต้องการความชื้นพอสมควร แสงแดดเต็มวัน ก็จะมีดอกดกเต็มต้นประมาณนี้แหละครับ ต้นมากาเร็ตญี่ปุ่นนะครับ สายพันธุ์นี้ ส่วนการขยายพันธุ์นะครับ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ด้วยการ ปักชำกิ่ง และ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด แต่ที่นิยมกันมากนะครับ นิยมขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการนำเสนอต้น มากาเร็ตญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นไม้ดอกอีกตัวนะครับ ที่ให้ดอกดกดอกสวย สีของดอกเนี่ยสดชื่นแจ่มใสเนี่ยครับ เป็นไม้ที่ปลูกแล้วให้ดอกทั้งปี เนี่ยครับ ก็จะมีดอกทุกรุ่นเลยนะครับ ต้นหนึ่งก็จะมีดอกที่เพิ่งออก แล้วดอกที่กำลังบานเต็มที่ และดอกที่แห้งที่สามารถเก็บไปเพาะปลูกได้แล้วนะครับ ก็เนี่ยครับ อย่างที่เพื่อนๆดูเลยนะครับ เป็นไม้ดอกที่ให้ดอกเต็มต้นให้ดอกดกนะครับ มากาเร็ตสายพันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นไม้ดอกอีกตัวนะครับ ที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆลองหามาปลูกกันสักต้น2ต้นนะครับ หรือเราอาจจะนำมาปลูกใส่กระถางก็ ดูดีไปอีกแบบนะครับ เป็นไม้ที่มีความหมายดีสื่อถึงความรักที่มั่นคง ความรักแท้ ก็ต้นไม้ต้นนี้ก็คิดว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็ลองหามาปลูกหามาเลี้ยงกันดูนะครับ เป็นไม้ที่ให้ดอกดกและก็ มีความ หมายดีอีกต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ